แล้ววันใหม่
จะแทง
วันนี้ต้องจบ พบจุด วันนี้ต้องจบ พบจุด
ต่อยด้วยไง
น้องบูมต้องหยุดลมหายใจ ตายเสียที่นี่คืนนี้เถิดนา
แล้ว
ตายเสียที่นี่คืนนี้เถิดนา ไม่มีใครมา นั่งร้องไห้
ก็อาจจะมีคุณแม่แดง
มาอยู่กับพี่นี่ ขึ้นมาข้างบน
ก็อาจจะมีคุณแม่แดง ถ้าบูโดนแทงแม่ต้องร้องไห้
ไม่เชื่อ
ถามเขาเลย
ถ้าเขาสงสาร
ไม่ใช่แม่แดงคนเดียวที่มาในคืนนี้ด้วย
ถ้าเขาสงสารจริงนะเขาต้องเดินเอารางวัลมาให้แล้ว
ให้ใครอ่ะ
วัดใจกันเลย
เราก็ดูสิว่าเขาจะสงสารใคร
ไม่แดงนี่ลงไม่ทันเลยเนี่ย
เราก็ดูอย่างเงี้ยถ้าไม่ให้เราก็ไม่เลิก
ไอ้แม่ปาดเหงื่อวะ
มาอยู่กับพี่นี่มาอยู่ใกล้ๆพี่นี่
ก็อาจจะมีคุณแม่แดง ก็อาจจะมีคุณแม่แดง ถ้าบูมโดนแทงแม่ต้องร้องไห้ ที่แบบรูปหล่ออย่าล่อหลอก
เหมือนแม่จะเดินมานะ
ที่แบบรูปหล่ออย่าล่อหลอก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันจะบอกอะไรให้
แม่พี่มาแล้วน้อง
สุธิตา
กราบขอบพระคุณครับ
อย่าไปสน สุธิตาอย่าไปสน
มาก ระวังทองนะเนี่ย
นี่ โชว์เลยนี่มันหน่อย
จะกลับไปท้อง
ไม่จุ๊บเลยนะ
บ้าก็อ้วน
แต่หอมเข้ามั่งทีเด็กเขาให้ยี่สิบเลย
ไม่จุ๊บไปเลย
ไม่ดูแล้วน้องพี่หอมแก้มแม่เขาไปแล้วเนี่ย พี่ไม่ใช่น้องนะ ว่าอะไรอ่ะดูตัวเองด้วย
ตาย
สุธิตา อย่าไปสน
ทำไมล่ะ
สุธิตา อย่าไปสน
ทำไม
พี่แบกเป็นคน หลายใจ รักคนตัวดำน้ำใจดี
เหมือนเหมือนกันนะ
รักคนตัวดำน้ำใจดี
บนข้างบน
เหยินเหยินอย่างนี้รักได้ยังไง
โอ้โห
ไม่ยอมว่าเหยิน
ทำซะเหมือน
มันเจ็บจี๊ดเลย
เขาว่าเหยินเนี่ย
โอ้
อย่าไปยอมนะเว้ย
แล้วทำซะ
ฮะ
โอ้โหหน้าฟันอย่างนี้อ่ะ
เหมือน
ว่าเหยิน
ไม่เป็นไร ถ้าไม่อย่างนี้มีวันนี้ก็ได้
เอ
เออเดี๋ยวว่าเหยินเสน่ห์
อสู้สู้
เหยินเสน่ห์เว้ย
แหม รู้อย่างนี้ลุงแกะเหยินมั่งก็ดี
เดี๋ยวถ้ามึงไปดัดฟันกูจะฟันหัวมึง
เฮ้ย
เออ คนดูเป็นพยาน
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคนเราต้องมีพัฒนาการขึ้น
ได้ นี่ดัดฟันมาเดี๋ยวกูดัดมั่งดัดฟันดัดสันดานเนี่ย
แต่ฟันเหรอ
เออได้อยู่เนี่ย
เอาแทนแล้วด้วยนะ
เดี๋ยวก็เยินเดี๋ยวก็ดำเดี๋ยวก็เยินเดี๋ยวก็ดำถามหน่อยกูไปตามตูดมึงไหม
ฝนตกยิ้มยิ้ม
โอ้โห
ฉันได้ยิ้มจะไปแค่
โอ้โห มันใช่นะ มึงทำอะไรเนี่ยเต่า
เต่าไม่น่าเป็นงั้นอ่ะ
พังแล้วมั้งนะพี่แกะ
ไอ้ตูได้เต่าว่า
กระดาน
โอ้โหมึงนี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องถ้าลงไม่ทันนี่
มึงไปดูดิ เดี๋ยวไปจีบ
แขนเขินนี่ถลอกหมดเลยนะ
จีบแทนน้องบูมไง
ไม่ต้องเสือกเลยพี่น้อง
ไอ้คนข้างบ้านมานี่
อดิเทพน้องรัก อดิเทพน้องรักพี่จะจับขา ยัดลงให้ ด้วยความแค้นแน่นใจ เออเลยไม่ต่อตี
เฮ้ยระวังมึงแย่งกันไปอย่าเล่น
โอ้เล่นทีเผลอ
อย่าแย่งจีบได้โปรด
มึงแย่งไปมึงแย่งไปเออเดี๋ยวกูเอา
มาชิ้นไหนเหรอ จะไว้ใจ
เออไว้ใจได้สิ
พวกเรา
สู้ไป
เอาบัวจะสู้อยู่เลยไอ้เต่าเอาไปแล้ว
เอาเฮ้ย เฮ้ยไม่ทันแล้ว หมาคาบไปแดกเลย